คำเตือน เกมนี้มีแมงมุม งู และแมงป่อง ถ้าคุณกลัวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โปรดทราบว่าพวกมันปรากฏในเกม เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ไม่ไม่มีที่เก็บของแล้วผลมาซะเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องกล่อง ใส่กล่องที่แพ้ก่อน ไม่รู้หล่นไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย โอเคใส่ไปได้มั้งวะ อาหาร <coughs> วางก่อน กินเดี๋ยวกินอาหารก่อน กินไข่ กินทั้งหมดเลย นี่คืออะไรอะ Tooth Class ใช้ทำอะไรอะ อ๋อ เก็บให้ครบสามอันเหรอ Improve Ship Repair Kit อ๋อ เก็บไว้เก็บไว้ ไปเพื่อไปสร้างนี่ก่อน แคมไฟ ไหนวะ เราต้องไปหากุญแจนะกุญแจเข้าคาบินกัปตันนะไม่รู้กุญแจไปหาที่ไหน เดี๋ยวลองดูเดินเดินดูในเรืออีกทีนึง เฮ้ยเจ็บเจ็บมือเจ็บมือนอนกันนอนกัน โอเคนอน เช้าเยี่ยม เอาแพ้มาหน่อยดิ แม่งไกลเกินเฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋า ต้องเก็บกระเป๋าอะเรา จุดไฟก่อน จะได้มีช่องว่างเหลือ เปิดลองใช้ ไม้วาง โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาอาวุธติดมือไว้ก่อน ธนูขวาน เดี๋ยว ขวานมา กระเป๋า เฮ้ยกระเป๋าเก็บเก็บวางไว้บนนี้ก่อน ที่ซ่อมยังไม่มีนะน่าจะเป็นต้องรอเกมเต็มออกอะถึงจะมีน่าจะมีพวกของคราฟที่ซ่อมอะ มีก็ไม่ได้เก็บไม่ได้ว่ะหนังสือ โอ้ยเหี้ยของเต็มหมดเลย ลองลองเกาะกัน ถ่ายของ <laughs> ถ่ายของลงเกาะ เออ ปาล์ม เรียนหนังสือเก็บ เดี๋ยวค่อยเรียนเดี๋ยวค่อยเรียน มีหินมา ไม่มีแล้วนะ ไปขึ้นไปหาของต่อ หากุญแจเปิดคาบินกัปตัน ทางไหนวะ Search the ship for the key หากุญแจ โอเค ไม่ได้ทำอะไรวะ เฮ้ยโหเมื่อวานไม่เห็นวะ เนี่ย ต้องใช้อะไรอะ iron rod rod คืออะไรวะ อันนี้เหรอ คืออะไรอะมันเปิดไม่ได้ iron rod มันคืออะไรวะ นี่ไง เจอแล้ว iron rod แท่งเหล็ก อ๋อ แท่งเหล็ก ไป โอ้ยใช้ปืนใหญ่เอาไปวางปืนใหญ่ก่อน แท่งเหล็ก อ๋อเนี่ยเปิดแล้ว ต้องลงไปไหม ถือไปแล้วกันน่าจะเป็นของ quest แหละ ยิงแม่งใครใครเก่ายิงเฮ้ยอะไรอะ พออีกแล้ว ไม่มีของไม่มีที่เก็บไม่มีที่เก็บเอาทิ้งของเก่าไปเลยเก็บของใหม่ <laughs> นี่ไงใส่ปืนใช่ไหม อ่า แล้วไงต่อ ทำลายเหรอ เข็นเหรอ gunpowder อาหาดินปืน เอ๊ะนี่อะไรเอ่ย วางก่อน นี่ไงใช่ปะอันนี้ปะวะ คืออะไรอะ วิน ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เยี่ยมืดแล้วด้วยอ๋อยัง มีห้องให้เข้าปะ เนี่ยมันต้องพังอันนี้ต้องยิงปืนใหญ่อะหาห้องเข้าก่อน ต้องไปหา gunpowder อ๋อนี่ไงโอ้โหแม่งกล่องแม่งปิดไว้ ใช่ป่าวะ มีอะไรป่ะเนี่ยในนี้ ไม่มีอะไรเลย อ๋อมีอีกห้องนึงข้างใน เอ้ยเดี๋ยวถืออาวุธก่อนดีกว่า ธนูเลยมาผมมีธนูแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ gunpowder เอาที่ไงเจอแล้วเจอดินปืนแล้ว แล้วก็เฮ้ยอะไรเนี่ย cannon cannonball เยี่ยม มีอะไรให้เก็บวะ ออกได้แล้วเว้ย gunpowder ใส่ใส่ torch อ่ะจุดไฟ เราจุดไฟไว้ข้างล่าง ยังใช่ไหมไปเราจุดไฟก่อนเรามีแคมป์อยู่แล้วนี่ ไปจุดไฟ เฮ้ยภารกิจเดินว่ะเดินหน้าว่ะ จะจบแล้วเนี่ย ข้ามอะไรไปบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปไปไปจุดไฟ อุปกรณ์เออ ต้องวางวางของก่อน วางมีดหิน ไหนวะ ที่จุดไฟเนี่ย ใส่ไม้ ลืมใส่ไม้ โอเค จุด เย้แฮ วาง วางแก้วขวดน้ำด้วยกระบอกน้ำแล้วก็ จุดไฟ นี่ไป ทุกคน เราจะพังห้องกัปตันแล้ว ปุ๊บโอ้ยหน้าฟาด ไปลุงลุงโอเค ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้าสี่สามสองจุด cutscene เอาเลยเอาเลยลุง บุกบุ้ม อะไรอ่ะมีอะไร ตามมานะครับทุกคนตามมานะครับ บอกนี้ ห้องนอนใครเนี่ย เตียงอ๋อนอนพักได้โอเคยังยังก่อนยังก่อนเดินหาของก่อน จะเอ๋มีใครอยู่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไง Key of the Captain Cabin เย้เฮ เยี่ยมเลย ไปหมดแล้วนะ โอเคในนี้มีที่นอน นี่คืออะไรออกไปด้วย หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ พกเพิ่มไปด้วยติดไป มีอะไรเอาออกไปให้หมด อ่าเปิดแล้ว ห้องเดิม เฮ้ย ตายกันเหรอตายกันปะ ทำไมนั่งกัน เอกสาร มีอะไรวะ เดี๋ยวขอขอดูก่อนนะ กล้องส่องทางไกล หมดยังนี่อะไรอะ กระดิ่งเก็บมา อ๋อไม่ใช่กระดิ่ง ที่ตัว mark เหรอวะที่เอาไว้ mark อ๋อเนี่ยทูตคลาสเอาไป mark แผนที่ หมดแล้วนะโอเคอ่านเอกสาร cutscene
Captain of Santa Maria and his mate are killed.
กัปตันของ ซานตามาเรียและสหายของเขาถูก ฆ่าตาย
It looks like the killer took them by surprise.
ดูเหมือนว่าฆาตกรจะทำให้พวกเขาประหลาดใจ
But who,
แต่ใครกันล่ะ
who could have done such a thing?
ใครจะทำอย่างนั้นได้
And, most importantly,
ไอ้ที่สำคัญที่สุด
why?
ทำไมอ่ะ
The dying captain tried to write a note,
กัปตันที่ใกล้จะตายพยายามเขียนโน้ต
but managed to leave only two words.
แต่เขียนได้เพียงสองคำเท่านั้น
Crocodile Island.
เกาะจระเข้ บางทีเราอาจจะพบ
Maybe I will find other survivors there.
ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่นั่น บันทึกของกัปตันซานตามาเรีย กัปตันที่ได้รับบาดเจ็บปางตาย เขียนคำว่าเกาะจระเข้ได้ The storyline is complete อ้าว จบแล้ว Thank you for playing จบแล้ว โอเค ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ จบแล้ว ยี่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 จบแล้วว่ะ <laughs> ข้ามอะไรไว้บ้างไม่รู้ จบแล้วครับทุกคน ไป จบแล้วก็ไป วิฮีเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วอ่ะ โอเค ตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ เอื้อ ไปไปเดี๋ยวเกมเต็มออกเข้าไปเล่นอีกทีแล้วกัน เข้าไปเล่นอีกรอบนึง โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ